อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่208ฉงสี่เซียนจู่หยิบลูกท้อขึ้นมากิน เมื่อเคี้ยวและกลืนหมดแล้ว จึงเอ่ยถามว่า มีหมากรุกหรือไม่ เจินเมี่ยวพลันเกิดความรู้สึก อยากจะถีบฉงสี่เซียนจู่ให้ตกรถม้าไปทันทีเลย นางปวดหัวที่สุดและไม่ชำนาญที่สุดก็คือการเดินหมากนี่แล ผู้ใดเอ่ยถึงผู้นั้นต้องมีเรื่องกับนางแน่ ฉงสี่เซียนจู่ใช้สายตาชนิดที่ว่าเจ้าช่างธรรมดาสามัญและไร้รสนิยมสิ้นดี หันมองเจินเมี่ยวทั้งยังเอ่ยอีกว่า หากรู้เช่นนี้ ให้เจ้าขึ้นรถม้าข้าจะดีกว่า ขอบคุณฟ้าดินจริงๆ เจินเมี่ยวเหงื่อไหลท่วมตัวแล้ว นางคิดครู่หนึ่งจึงเปิดลิ้นชักใต้เก้าอี้ตัวยาวนั้น แล้วหยิบไพ่ชุดหนึ่งออกมา เอ่ยอย่างเอาใจว่า หากท่านรู้สึกเบื่อ เราก็มาเล่นไพ่กันเถิด มุมปากฉงสี่เซียนจู่ถึงกับแข็งค้างไปโดยพลัน นางเอ่ยขึ้นว่า เช่นนั้นก็ปล่อยให้ข้าเบื่อหน่ายเช่นนี้ต่อไปเถิด เจินเมี่ยวยัดไพ่ชุดนั้นกลับเข้าไปอย่างเสียดาย รถม้าพลันส่ายโงนเงียนขึ้นมา ผลไม้ของอื่นๆที่วางอยู่บนโต๊ะก็กลิ้งตกลงพื้น เสียงม้าร้องลากยาว บวกกับเสียงเอะอะที่ดังอยู่ไกลๆ ทั้งยังมีได้ยินเสียงกรีดร้องของคนดังขึ้นพร้อมกันด้วย เกิดอันใดขึ้น เจินเมี่ยวเดินไปแหวกม่านออกอย่างรวดเร็ว คนมากมายเพียงนี้กลับเข้ามาในเมือง รถม้าของเหล่าเชื้อพระวงศ์ล้วนวิ่งอยู่ด้านหน้า เจินเมี่ยวนั่งอยู่ในรถม้าของจวนเจิ้นกัวกง ตามหลักแล้วควรอยู่ตรงกลางค่อนไปด้านหน้า แต่ไม่ทราบด้วยเหตุใดจึงรั้งท้ายมาอยู่ด้านหลังเสียแล้ว นางแหวกม่านออกไปดูก็เห็นควันลอยคุ้งขึ้นตกหน้า ไม่ทราบว่ามีประทัดจากที่ใดมากมายเพียงนี้ถูกจุดขึ้น จนทำให้ม้าตกใจกระโดดหนีให้วุ่น บางคนถึงกับตกจากรถม้าก็มี นางเพียงรอครู่หนึ่ง คนควบรถม้าก็บอกว่า ต้าไหนในนั่งดีๆนะขอรับ เจินเมี่ยวเพิ่งจะจับผนังรถม้าไว้เท่านั้น รถม้าก็เบนทิศตามรถม้าหน้าตาธรรมดาหลายคันที่มุ่งไปยังช่องว่างที่มีอยู่อย่างคล่องแคล่ว รถม้าบางคันที่เห็นรถม้าสองคันนี้วิ่งไป คนควบม้าที่หลักแหลมก็ย่อมต้องรีบควบตามไปเป็นแน่ แรกเริ่มนั้นมีเพียงรถม้าสองคันที่ทำเช่นนี้ แต่ด้านหน้านั้นกลับวุ่นวายขึ้นไปทุกขณะ รถม้าด้านหลังที่มุ่งมาด้านนี้กลับปิดตายช่องว่างนั้นไปเสียแล้ว มีรถม้าคันหนึ่งที่พุ่งมาทางนั้นก็ต้องพลิกคว่ำล้มลงข้างทาง เสียงฝีเท้าม้าดังอึกกระทึก ผู้คนจึงร้องขึ้นด้วยความตกใจ ทำให้กลบเสียงรบรากันที่อยู่ด้านหน้าไปเสียมิด องค์ชายหกนั่งอยู่บนหลังม้า ข้างกายมีองครักษ์คอยคุ้มกันอยู่โดยรอบ เขาจ้องมองมือสังหารที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นมานิ่ง ไม่เพียงไม่มีความกลัว แต่กลับระบายยิ้มออกมาด้วย ในที่สุดรัชทายาทก็อดทนที่จะลงมือไม่ไหวแล้ว แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่เขากับหลัวเทียนเฉิงคำนวณไว้แล้วเช่นกัน เดิมรัชทายาทนั้นเป็นผู้มีความสามารถที่ธรรมดายิ่ง เพราะเจาเฟิงตี้กับจักรพรรดิพระองค์ก่อนต่างก็มิใช่โอรสของหวงโฮ่วเมื่อมาถึงยุคของเขา เจาเฟิงตี้ก็อยากจะทำลายคำสาปนี้เสีย จึงค่อนข้างให้ความเอ็นดูกับรัชทายาท ดูจากการที่ทรงเลือกซูหันรองเสนาบดีฝ่ายซ้าย กรมขุนนางให้มาเป็นพ่อตาของรัชทายาทก็ทราบได้ทันที แต่น่าเสียดายที่อาโต้มิอาจผ่านด่านนี้ไปได้ ไม่มีความสามารถยังพอทำเนา แต่ความกตัญญูพื้นฐานยังไม่มี เจาเฟิงตี้เองก็มิใช่ไม่มีบุตรชายคนอื่นอีก บวกกับอายุมากแล้วก็คิดมากขึ้น การที่รัชทายาทล่อพยัคฆ์ให้เข้าหาเจาเฟิงตี้นั้น จึงได้ตัดขาดความสัมพันธ์ที่เดิมก็เปราะบางอยู่แล้วของโอรสสวรรค์ให้ขาดสะบั้นลง หากการอภิเษกของชูหยาจิ้นจู่ในครั้งนี้ เจาเฟิงตี้ยอมให้รัชทายาทเป็นผู้ไปส่ง บางทีรัชทายาทอาจจะยอมอดกลั้นต่ออีกหน่อย แต่กลับมอบเกียรติพิเศษนี้ให้กับองค์ชายสาม รัชทายาทกับพ่อตาของเขาย่อมมิอาจนั่งติดที่ได้อีกต่อไป คิดว่ายามนี้ในวังเองก็คงคะคุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือดแล้วกระมัง องค์ชายหกมองไปยังทิศที่วังหลวงตั้งอยู่ ภายในตำหนักหยางซิน ครั้นเห็นรัชทายาทและกองพลพยัคฆ์อีกจำนวนหนึ่งที่ตามติดอยู่ด้านหลังเขาบุกเข้ามาด้านใน เจาเฟิงตี้ก็หรี่ตาลง แล้วมองไปที่ฉงลี่ไห่ที่เป็นหัวหน้ากองพลพยัคฆ์ ฉงลี่ไห่คล้ายไม่กล้ามองหน้าเจาเฟิงตี้ เขาหลบตาอย่างคนรู้สึกอึดอัด เจาเฟิงตี้ถอนหายใจอย่างไร้ซุ้มเสียง รัชทายาทพำนักอยู่ตรงกง ทหารที่อยู่นอกเมืองนั้น เขาย่อมมีสิทธิ์สั่งการ แต่หากคิดจะนำทหารเข้ามาในวังหลวง คงเป็นไปไม่ได้แน่ หากในวังมีการเปลี่ยนแปลงใดขึ้นมา ก็ยังมีกองพลพยัคฆ์และกองพลมังกรคอยรับมืออยู่ แต่หนึ่งในนั้นที่จะถูกควบคุมได้ง่าย ก็คือกองพลพยัคฆ์เหมือนดังที่หลัวเทียนเฉิงเคยวิเคราะห์ให้เขาฟังว่ากองพลพยัคฆ์ถูกคัดเลือกมาจากหน่วยปราบปรามทั่วอาณาจักร ส่วนมากมักมีฐานะยากจน องครักษ์เช่นนี้มักจะจงรักภักดีกับผู้บัญชาการโดยตรงมากกว่า อีกอย่างกองพลพยัคฆ์นั้นต้องลำบากมากกว่ากองพลมังกร ทั้งถูกกองพลมังกรกดข่มมานาน การเกิดใจคัดค้านนั้นย่อมเป็นเรื่องยากที่จะหลีกเลี่ยง แน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้ไม่สำคัญนัก ซูหันรองเสนาบดีฝ่ายซ้ายแห่งกรมขุนนางนั้น มีบุญคุณกับฉงลี่ไห่หัวหน้ากองพลพยัคฆ์ข่าวนี้เพิ่งจะถูกรายงานไม่นานจากองครักษ์ลับของหน่วยองครักษ์จินหลิน เดิมเจาเฟิงตี้ไม่เชื่อมาตลอดว่ารัชทายาทจะเหิมเกริมเพียงนี้ แต่เวลานี้หากเขาจะไม่เชื่อก็คงไม่ได้แล้ว บุตรชายไร้ความสามารถของเขาช่างกล้าหาญดีแท้
ไท่เจ๋อ เจ้าคิดจะสังหารบิดาเพื่อชิงบัลลังก์งั้นหรือ
เจาเฟิงตี้เอ่ยถาม น้ำเสียงฟังไม่ออกว่ายินดีหรือโกรธกริ้ว รัชทายาทเกิดความกลัวขึ้นมาจากจิตใต้สำนึก แต่เขาก็บีบเค้นเอาความเหี้ยมเกรียมของตนออกมาทันที เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว เขามิอาจถอยหลังได้อีก หากถอยก็คงถูกสับเป็นหมื่นชิ้น ร่างกายแหลกสลายเป็นแน่ แต่หากสำเร็จ เมื่อมองเจาเฟิงตี้ที่อยู่ไกลนักนั้น แล้วดวงตาก็เกิดประกายไฟขึ้นมา
ลูกไม่กล้าพะยะค่ะ แต่เสด็จพ่อพลานามัยไม่แข็งแรงก็ควรพักผ่อนได้แล้ว
ชื่อเสียงจากการสังหารบิดานั้น เขาไม่กล้ารับเด็ดขาด และมิอาจแบกรับได้ เดิมเขาก็เป็นโอรสของหวงโฮ่วพระองค์ก่อน เป็นรัชทายาทผู้สืบทอดตำแหน่งอย่างถูกต้องอยู่แล้ว แค่ต้องการบีบให้บิดาลงจากตำแหน่ง เขาส่งองครักษ์ลับและหน่วยกล้าตายที่รองเสนาบดีเลี้ยงไว้ในจวนออกไปสกัดเหล่าพี่น้องทั้งหลายไว้ เช่นนั้นเขายังมีอันใดต้องกังวลอีกเล่า เมื่อนึกถึงหน่วยกล้าตายของรองเสนาบดี ใจของรัชทายาทก็เกิดเป็นปมขึ้นมาทันที เขาคิดไม่ถึงจริงๆว่ารองเสนาบดีฝ่ายซ้ายแห่งกรมขุนนางจะเลี้ยงหน่วยกล้าตายไว้มากมายเพียงนั้น ผู้เฒ่านั้นช่างเก็บงำได้อย่างแนบเนียนนัก ดูท่าหากเขาขึ้นครองราชย์แล้วคงต้องมานั่งคิดบัญชีบางอย่างอยู่เช่นกัน หากซูหันรู้ว่าบุตรเขยของตนมีความคิดเช่นนี้ เกรงว่าคงต้องโกรธเกรี้ยวจนร้องไห้ออกมาแน่ เขามีบุตรสาวเพียงคนเดียว แม้แต่บุตรชายสักคนก็ไม่มี แล้วจะเลี้ยงหน่วยกล้าตายเอาไว้ด้วยเหตุใดเล่า ก็เพราะเขาไม่เชื่อในสติปัญญาของรัชทายาทจึงได้เลี้ยงหน่วยกล้าตายไว้ เพื่อเป็นไพ่ใบสุดท้าย เผื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้ใช้งาน แต่ยามนี้ซูหันก็กำลังอยู่ในขบวนส่งเสด็จชูหยาจิ้นจู่เช่นกัน จึงไม่มีทางที่จะชี้แนะแนวคิดให้กับรัชทายาทได้
ดี ดีเหลือเกินจริงๆ
เจาเฟิงตี้เอ่ยเน้นย้ำออกมาทีละคำ บรรยากาศเริ่มมาคุขึ้นทุกขณะแล้ว หน่วยองครักษ์จิ่นหลินที่ทำหน้าที่คุ้มครองเจาเฟิงตี้โดยเฉพาะนั้นก็จับกระบี่ขึ้นมา พร้อมจะต่อสู้กับกองพลพยัคฆ์ฉงลี่ไห่หัวหน้ากองพลพยัคฆ์มองหน่วยองครักษ์จิ่นหลินอย่างไม่แยแส วันนี้ชูหยาจิ้นจู่อภิเษกกองพลมังกรที่เป็นดั่งหน้าตาของพระบรมวงศานุวงศ์จึงไปส่งเสด็จ อีกทั้งยังต้องไปจนถึงดินแดนหมานเวยอีกด้วย ที่เหลือจึงเป็นเพียงพวกผลัดเปลี่ยนเฝ้าเวรยาม ทหารที่อยู่วังจึงไม่มากพอ กองพลพยัคฆ์จึงควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างไว้หมดแล้ว ส่วนหน่วยองครักษ์จิ่นหลินแม้นมีไม่น้อย แต่ที่อยู่อารักขาความปลอดภัยของเจาเฟิงตี้ก็มีเพียงแค่หยิบมือ ต่อให้เก่งกาจสักหน่อยก็ไม่มีทางสู้กองพลพยัคฆ์ที่มีจำนวนมากกว่าได้แน่ เขามีชาติกำเนิดต่ำต้อย หากมิใช่เพราะใต้เท้าซูให้เงินไปรักษาตัว เขาก็คงป่วยตายนานแล้ว ภายหลังที่เข้ามาในกองพลพยัคฆ์ได้ ก็เพราะใต้เท้าซูคอยช่วยเหลือ เขาจึงเดินมาถึงตำแหน่งที่มีในวันนี้ได้ เมื่อคิดถึงตรงนี้แล้ว ความลังเลใจในหน้าที่ของฉงลี่ไห่ก็พลันอันตรธานหายไป แต่แทนที่ด้วยความมุ่งมั่นและบ้าคลั่งแทน
ไท่จือ หากเจ้ากลับไปตอนนี้ เราจะถือว่าเจ้าไม่เคยมา
เจาเฟิงตี้มองบุตรชายคนโตที่รูปร่างสูงโปร่งกว่าเขาเสียอีก ด้วยอารมณ์ซับซ้อนวุ่นวายอย่างยิ่ง ใจของรัชทายาทพลันสับสนขึ้นมา แต่เพื่อปกปิดความว้าวุ่นที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ เขาจึงแค่นยิ้มเย็นออกมา
เสด็จพ่อ หากลูกกลับไปแต่โดยดี ต่อไปก็คงมิอาจก้าวออกมาจากตำหนักได้แม้เพียงครึ่งก้าวใช่หรือไม่ ตำแหน่งนี้ท่านคิดจะมอบให้ผู้ใดหรือ อย่างไรก็ต้องมีวันนั้น ในเมื่อยกให้ผู้อื่นได้ เหตุใดจึงยกให้ลูกมิได้เล่า
เอ่ยถึงตรงนี้ ตาของเขาก็แดงเรื่อขึ้นมาเล็กน้อย
เป็นเพราะลูกล่อพยัคฆ์ร้ายมาหาท่านหรือ แล้วลูกเจตนาทำเช่นนั้นหรือ หากเป็นบุตรชายคนอื่นของท่าน พวกเขาคงต้องเก่งกาจกว่าลูก แน่นอนใช่หรือไม่
เจาเฟิงตี้รู้สึกเสียใจจนพูดอันใดไม่ออก
พวกเขาจะทำได้ดีกว่านี้หรือไม่ เราไม่รู้ แต่สิ่งที่เจ้าทำอยู่นั้น เราเห็นกับตาตน ดังนั้นไม่ว่าลูกจะทำเช่นใด ก็ไม่มีทางดีในสายตาท่านใช่หรือไม่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เสด็จพ่อ ลูกคงไม่มีอันใดจะพูดแล้ว ขอท่านโปรดประทับตาลงในฎีกานี้เถิด อย่าให้ลูกต้องใช้กำลังเลย องค์รัชทายาทพระองค์ทรงมั่นใจมากเกินไปแล้วกระมัง
เสียงเย็นเยียบหนึ่งดังขึ้น ฉับพลันก็มีองครักษ์มากมายกรูออกมาจากมุมตำหนักทั้งสี่ด้าน องครักษ์เหล่านี้สวมเครื่องแบบเช่นเดียวกับหน่วยองครักษ์จิ่นหลิน แต่สีผิวเข้มกว่า แววตาแต่ละคนนั้นเต็มไปด้วยพลัง ท่าทีคุกคามทำให้คนหวาดกลัว แค่มองก็รู้ว่ามิใช่บุคคลที่จะต่อกรได้โดยง่าย รัชทายาทหน้าเปลี่ยนสีไปในทันที
หลัวซื่อจือ เจ้ามิใช่ถูกพักตำแหน่งหรอกหรือ
เมื่อเห็นหลัวเทียนเฉิงยิ้มน้อยๆ ส่วนเจาเฟิงตี้กลับนิ่งดุจขุนเขา รัชทายาทก็เข้าใจในที่สุด เขาถอยหลังสองสามก้าว กองพลพยัคฆ์ก็ขยับเข้าคุ้มกันเขา เขาตะโกนออกไปว่า
เสด็จพ่อ ท่านคงยังไม่ทราบกระมัง ว่าลูกได้ส่งคนไปที่วังฉืออันแล้ว เกรงว่ายามนี้คงกำลังถวายพระพรเสด็จย่าอยู่พะยะค่ะ
เจาเฟิงตี้โกรธกริ้วขึ้นมาในที่สุด
เดรัจฉาน องค์รัชทายาทโปรดวางพระทัยได้ พวกที่ไปถวายพระพรเหล่านั้น หม่อมฉันได้เชิญพวกเขาไปดื่มชาเรียบร้อยแล้ว
หลัวเทียนเฉิงเอ่ยอย่างไม่รีบไม่ร้อน รัชทายาทหน้าดำคล้ำไปทันที เขาทำสัญลักษณ์มือคราหนึ่ง กองพลพยัคฆ์ก็กรูเข้าไปปะทะกับหน่วยองครักษ์จิ่นหลินทันที แม้นกองพลพยัคฆ์จะมาก แต่องครักษ์ของหน่วยองครักษ์จิ่นหลินนั้นต่างถูกคัดเลือกมาอย่างดี เพียงแค่ครึ่งชั่วยาม กองพลพยัคฆ์ก็ล้มคว่ำกันไปจนหมด รัชทายาทเห็นเหตุการณ์ย่ำแย่ จึงให้องครักษ์ส่วนพระองค์คุ้มกันตนถอยออกไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่ใกล้กับตำหนักใหญ่ เขากวักมือเรียกคนผู้หนึ่งออกมา แล้วหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมายัดใส่ปากนาง เสด็จพ่อ ช่วยด้วย องค์หญิงฟางเหราที่ถูกรัชทายาทจับตัวไว้นั้น ร้องไห้น้ำตานองหน้าไปนานแล้ว อาจเพราะดิ้นรนจนผมกระเซาะกระเซิงไปถูกเข้ากับหน้าตาและเหงื่อ มันจึงแนบติดใบหน้านาง มองดูแล้วช่างน่าเวทนายิ่ง
ฟางโหร
เจ้าเฟิงตี้เริ่มมีปฏิกิริยา เขาอดลุกขึ้นยืนมิได้ ฟางเหราเป็นองค์หญิงที่เล็กที่สุด นางได้รับความรักเอาใจมาตั้งแต่เยาว์วัย แม้น2 ปีมานี้จะมิใคร่แสดงความโปรดปรานเอ็นดู แต่อย่างไรก็เป็นบุตรที่ตนเคยรักเอ็นดูด้วยใจจริงมาก่อน ครั้นเห็นนางตกอยู่ในอันตราย เจ้าเฟิงตี้ไหนเลยจะไม่ร้อนใจได้
ลูกทรยศ เจ้าปล่อยฟางโหรเดี๋ยวนี้ นางเป็นน้องสาวของเจ้านะ
รัชทายาทแค่นยิ้มเย็น
น้องสาวอันใดกัน นางเคยเคารพข้าอย่างพี่ชายบ้างหรือไม่ เสด็จพ่ออย่าได้ปลอบลูกประหนึ่งเด็กน้อยเลย ท่านปล่อยลูกไป หากลูกรู้สึกว่าปลอดภัยแล้ว ก็จะปล่อยฟางโหรมาเอง ฝันไปเถิด
เจ้าเฟิงตี้โมโหขึ้นมาทันใด รัชทายาทเองก็ไม่เอ่ยอันใด เขาจับฟางเหรายืนบังหน้าตน กริดในมือค่อยๆกรีดผ่านลำคอนางไป หยาดโลหิตก็ไหลซึมออกมาทันใด
ให้พวกเขาหยุดมือเดี๋ยวนี้ มิเช่นนั้น พวกเราก็ตายไปด้วยกันเถิด
ทุกคนในตำหนักใหญ่ต่างหยุดมือแล้วมองไปที่เจาเฟิงตี้
เจ้าต้องการอันใดกันแน่ ลูกไม่ต้องการอันใด ท่านแค่สั่งให้พวกเขา ทำตามคำสั่งลูกก็พอแล้ว
เสด็จพ่อ ช่วยลูกด้วย ลูกไม่อยากตาย องค์หญิงฟางโหรวทั้งเจ็บทั้งกลัวจนเสียสติไปนานแล้ว นางพยายามดิ้นรนทั้งร้องไห้เสียงดัง หากเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งถูกกริชจ่อคอเช่นนี้ ย่อมต้องตกใจจนไม่กล้าขยับเขยื้อนแน่ แต่ฟางโหรวเป็นเพียงเด็กน้อยที่กำลังจะโตผู้หนึ่ง เมื่อนางกลัวมากๆเข้า นางก็ลืมทุกสิ่งไปเสียสิ้น พริบตาคมกริชก็บาดลึกลงไปอีกเล็กน้อย โลหิตซึมไหลออกมามากกว่าเดิมเสียอีก รัชทายาทรีบยกกริชออกมาเล็กน้อย หน้าของเขาเขียวคล้ำขึ้นมาทันที ในใจก็เอ่ยว่าเขารู้ว่าน้องสาวผู้นี้ไม่ฉลาด แค่คิดไม่ถึงว่าจะโง่เง่าเพียงนี้ หากนางตายขึ้นมาจริงๆ เขาจะทำฉันใดเล่า เมื่อคิดได้เช่นนี้ เขาก็ทั้งโมโหทั้งหงุดหงิด และไม่กล้าให้นางได้รับบาดเจ็บไปมากกว่านี้อีก จึงใช้มือออกแรงรัดนางไว้แน่นยิ่งกว่าเดิม พละกำลังของบุรุษเต็มวัยนั้นมีมากอย่างมิต้องเอ่ยบอก องค์หญิงฟางโหรวถูกรัดแน่นเช่นนั้น ก็ร้องโหยหวนออกมา ท่าทีช่างน่าสงสารนัก อาจเพราะเมื่อครู่ดิ้นจนไปชนเข้ากับคมกริชทำให้หวาดกลัว ครานี้จึงไม่กล้าขยับตัวอีก นางเพียงมองเจาเฟิงตี้ด้วยน้ำตานองหน้าเท่านั้น เจาเฟิงตี้เองก็ทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งเป็นห่วง แค้นที่รัชทายาทลงมือกับพี่น้องอย่างไม่ไว้ไมตรีเลย โกรธที่ฟางโหรวเป็นถึงองค์หญิง แต่เมื่อต้องเผชิญเรื่องเช่นนี้ นางกลับหวาดกลัวจนเสียกิริยา ที่เป็นห่วงก็คงเป็นบาดแผลที่ฟางโหรวได้รับมานั่นแล เขาชำเลืองมองหลัวเทียนเฉิงอย่างแนบเนียนคราหนึ่ง เมื่อเห็นเขาพยักหน้าก็เอ่ยว่า
ได้ เรารับปากเจ้า
คราแรกรัชทายาทดีใจยิ่ง แต่ต่อมาก็ได้ยินเสียงกระแอมไอของฉงลี่ไห่ดังขึ้น เวลานี้การต่อสู้ในลานตำหนักได้ยุติลงแล้ว เสียงไอนี้จึงชัดเจนอย่างหาใดเปรียบได้ รัชทายาทจึงคิดถึงวาจาของพ่อตาตนขึ้นมาคำหนึ่ง
หากกล่าวถึงบุคคลที่อยู่ข้างกายจักรพรรดิคนที่ต้องระวังมากที่สุด คือหลัวซื่อจือจวนเจิ้นกัวกง เขามีวรยุทธ์สูงส่ง ทั้งยังบัญชาการหน่วยองครักษ์จินหลินด้วย หากเขายังอยู่ การต่อสู้นั้นย่อมน่ากลัวอย่างยิ่ง แต่เคราะห์ดีที่ฟ้ามีตาทำให้เขาถูกกักบริเวณ เพราะเรื่องของตระกูลเถียน นับเป็นความช่วยเหลือจากสวรรค์แล้ว
รัชทายาทมีความสามารถไม่โดดเด่น แต่มิได้หมายความว่าเขาไม่เจ้าเล่ห์ ยามนี้เขาพ่ายแพ้แล้ว หากถูกจับ เกรงว่าก็คงได้แต่รอแขวนคอตาย หรือไม่ก็ดื่มสุราพิษแล้ว ฟางโหรจึงเป็นโล่กำบังเพียงหนึ่งเดียวที่ทำให้เขามีความหวังในการมีชีวิตต่อไป ในเมื่อรัชทายาทในราชสมัยก่อนยังหลบหนีออกจากวังได้ หลังจากที่ถูกปลด ตั้งแต่นั้นก็ไร้ข่าวคราว หรือที่จริงก็อาจกำลังคิดจะยึดราชบัลลังก์อยู่ก็ได้ เช่นนั้นเหตุใดเขาจึงจะทำบ้างไม่ได้เล่า แต่หากจะมั่นใจว่าปลอดภัยแน่ อันดับแรกก็ต้องกำจัดคนข้างหน้าผู้นี้เสียก่อน
เสด็จพ่อ ลูกยังมีอีกเงื่อนไขพะยะค่ะ ว่ามา
เจาเฟิงตี้รู้ว่าหลัวเทียนเฉิงคงได้เตรียมการรับมือกับเส้นทางที่รัชทายาทจะหลบหนีไปได้ไว้เรียบร้อยแล้ว จึงเริ่มสงบใจขึ้นมาได้ เขาเพียงเกรงว่าหากปล่อยนานไป องค์หญิงฟางโหรก็จะยิ่งมีอันตราย จึงได้รีบถามออกไปทันที รัชทายาทดึงองค์หญิงฟางโหรให้ถอยหลังไปอีกสองสามก้าวแล้วจ้องมองหลัวเทียนเฉิงด้วยรอยยิ้มประหลาด สุดท้ายจึงเอ่ยวาจาที่ทำให้คนต้องตกใจขึ้นมาประโยคนึงว่า
ขอเพียงหัวหน้าผู้บัญชาการหลัวสังหารตนต่อหน้าลูก ลูกก็จะไปทันที
ทุกคนต่างตกตะลึงกันไปหมด รวมถึงเจาเฟิงตี้ด้วย มีเพียงหลัวเทียนเฉิงที่หรี่ตาลง แล้วเผยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า มุมปากหลัวเทียนเฉิงเคลือบไปด้วยรอยยิ้ม แต่กลับจ้องมองรัชทายาทด้วยแววตาเย็นเยียบอย่างหาใดเปรียบ เขาอยากจะพูดเหลือเกินว่าในที่สุดคนโง่ก็ฉลาดขึ้นมาเสียที แต่เขาเชื่อว่าหากต้องเลือกจริงๆ เจาเฟิงตี้จะยอมทิ้งองค์หญิงฟางโหรแล้วรักษาเขาไว้ กล่าวตามตรงคือโอรสสวรรค์นั้นสามารถคิดคำนวณทุกอย่างได้หมด เพียงแต่ว่ามันจะมีค่ามากพอหรือไม่เท่านั้นเอง เห็นชัดว่าความรักที่เจาเฟิงตี้มีต่อองค์หญิงนั้น เกรงว่าจะมิอาจเทียบเท่ากับแผ่นดินนี้ได้ แล้วเจาเฟิงตี้จะกล้าทำเรื่องที่ทำให้ขุนนางของตนต้องถอดใจจากตนหรือ แต่คนเรามักชอบพานพาโลเพื่อหาเหตุผลในการกระทำแย่ๆของตน หากองค์หญิงฟางเราต้องตายไป ก็อาจจะกลายเป็นหนามที่คอยทิ่มแทงใจของเจาเฟิงตี้ไปตลอด วันหน้าหากคิดขึ้นมาได้ เขาจะไม่คิดว่าตนได้คำนวณถึงผลประโยชน์ แล้วจึงเอ่ยปากละทิ้งบุตรสาวตน แต่จะกล่าวว่าเป็นความผิดของหลัวเทียนเฉิงไปตามจิตใต้สำนึกทันที ยามที่จักรพรรดิและขุนนางมีประโยชน์ร่วมกัน ย่อมต้องไม่คิดถึงจุดนี้ แต่หากภายหน้ามีโอกาส หนามแหลมที่ซ่อนตัวอยู่นั้นก็จะผุดขึ้นมาทันที ถึงตอนนั้นเกรงว่าคงมิอาจหนีพ้นไปได้ เหตุใดหลัวเทียนเฉิงต้องยอมให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น เพียงเพราะรัชทายาทโง่เขลาผู้หนึ่งด้วยเล่า ในขณะที่เจาเฟิงตี้ยังมิทันได้มีปฏิกิริยาใด เขาก็ระบายยิ้มอ่อนๆออกมา แล้วเอ่ยว่า
ได้
เขาหันดาบยาวในมือเข้าหาตัวแล้วแทงเข้าไปที่ท้องน้อย
อย่า
เจาเฟิงตี้ตกใจจนลุกพรวดขึ้น องค์หญิงฟางโหรวตกใจจนกรีดร้องออกมา แม้รัชทายาทเองจะบอกให้เขาปิดชีพตน แต่ก็คิดไม่ถึงว่าเขาจะทำตามอย่างไม่ลังเลเลยสักนิดเช่นนี้ ตกใจ ยินดี ไม่อยากเชื่อว่าความรู้สึกหลากหลายชนิดต่างประเดประดังเข้ามาทำให้เขาชะงักชะงันไปเล็กน้อย เขาคลายแรงกดของกริชที่จ่อคอองค์หญิงฟางโหรวอยู่ลงมาอย่างไม่รู้ตัว หลัวเทียนเฉิงเจ็บจนต้องงอตัว คนทั้งหลายต่างก็กำลังตกอยู่ในอาการตะลึงลาน อย่างไรเสีย หากเป็นองครักษ์ธรรมดาปิดชีพตน ผู้คนก็คงไม่ตะลึงลานเช่นนี้แน่ เพราะมิได้เป็นบุคคลสำคัญอันใด แต่บุคคลตรงหน้านี้คือคุณชายผู้สืบทอดจวนเจิ้นกั๋วกง ทั้งยังเป็นหัวหน้าผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์จิ่นหลินที่มีชื่อเสียงกระฉ่อนไปทั่วหล้า ก็เปรียบกับการเห็นขอทานวิ่งไล่แย่งของกินจากสุนัขบ้ากับรัชทายาทแย่งของกินกับสุนัขบ้านั่นแล มันย่อมให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างยิ่งแน่นอน หากเป็นอย่างแรกผู้คนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดายิ่ง แต่หากเป็นอย่างหลังคงได้พูดกันแน่ว่ารัชทายาทถูกสุนัขบ้ากัดจนเสียสติไปแล้ว ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ